เอามาเป็นตาหนักแต่พ่อ
นี่แหละครับสำนวนอีสานเอื่นว่าพายเซ <laughs> หนักตัวได้หลายเติบนี่ครับนี่ มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอากัน นี่ครับ ได้หลายเติบเด้อ ผลงานของการ มาใส่เบ็ดโฟมมือนี่เอา เทออกให้เบิ่งเลย นี่ นี่
โอ
นี่ นี่
้
นี่ นี่แหละครับ เป็นผลงานของการมาใส่เบ็ดโฟมครับนี่นี่เบ็ดโฟมแบบนี้ครับเนี่ยเบิ่งปลาคอใหญ่ตัวนี้ครับนี่โอ้ ครับกินจำมับครับเนี่ย ได้ตัดเสือกเบ็ดเลยครับเนี่ยปลาคอใหญ่มาหอดแล้วครับ แล้วก็มีปลาข้อเท้าอีกครับนี่ปลาข้อเท้าตามมาด้วยปลาขอน้อยครับนี่ปลาขอน้อยที่เขาเอาย้อนว่ามันกินลึกไหมครับเนี่ยมันจำเป็นต้องได้ตัดเสือกเบ็ดครับนี่ปลาขอน้อยทุกตัวเลยครับ แล้วก็ปลาไหลครับเนี่ย มีเจ้าตัวงามๆครับเบิ่งครับปลาไหลครับนี่โอ้ แต่ว่ามันตุยแล้วครับปลาไหลนี่เพราะว่าปลาไหลมันถูกแล้วนี่มันมาดึงลงไปจมอยู่ใต้น้ำครับ มันหันใจไม่ได้ แต่ว่าเขาจะเอาไปประกอบอาหารได้ครับ โดยการเอาไปออมครับนี่ อันนี้ก็ปลาข้อเท้าครับนี่ เห็นปะนี่ครับนี่ปลาไหลนี่โอ้ เว้ยมาทำไม สำหรับคลิปเต็มนะครับเนาะการใส่เบ็ดแล้วก็การยามเบ็ดตอนได้ปลานั่นเฮาบ่ทันได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเพราะว่าแผนกตัดต่อวิดีโอเฮาตอนนี้บ่ทันได้ว่าง ลูกสาวครับนี่กำลังแล่นหาสอบอยู่ผู้เพิ่นตัดต่อเนาะครับเนาะก็เลยตัดเอาช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยไม่พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนี่ยอย่าลืมด้วยครับฝากติดตามคลิปเต็มน้ำในเด้อครับ อีกบ่โดนดอกครับสิลงให้พี่น้องเบิ่งครับว่าการเฮามาใส่เบ็ดแบบใดยามเบ็ดได้ปลาไหลได้ปลาควายใหญ่แบบใดนะครับเนาะกราบขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ